สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ คลิปนี้พามาชมม้าขาวครับนี่ พามาชมน้องนนท์ครับ ทีมงานโทหนึ่งครับ พระเอกเมืองช้างครับนี่โอ้แจ๋วแจ๋วโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เจ้าใส่แดดครับพี่น้องวันนี้ แดดนี่โอ้โหแดดประเทศไทยครับ ร้อนมากครับ แต่เมื่อ โอ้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  เออ เออ โอ้แจ๋วเลยครับ ฝุ่นนี่ตลบอบอวนครับมองรถแทบไม่เห็นครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ ไปแล้วครับจะมาขาว ตามต่อด้วยอาจารย์ต้อมครับ เจ้าฮีโน่เมกาครับ ซีรีส์ห้าร้อยครับ อุ้ยร้อนแท้ อาจารย์ชูก็ทำงาน กันทั้งวันครับนี่ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบเสร็จแล้วนะนี่ เราก็ถึงฝั่งตรงนี้เองครับนี่ตรงมอไซค์นะ น่าจะ เกือบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าที่โทหนึ่งนี่จะย้ายไปฝั่งไหนอีกครับ โอ้โอ้ เอา ใครจะใครจะไปได้ก่อนใครฝั่งนู้น เอาน้องนนท์ ถึงก่อนไหมโอ้น้องนนท์ชิงได้ก่อนครับนี่ชิงขึ้นถนนได้ก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ต้อม เหยียบหน่อยเหยียบ โอ้ เอ๊ะอาจารย์ต้อมแรงไหมนี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เย้ แจ๋ว โอ้ ฝุ่นนี่ตลบเลยครับมองไม่เห็นเลยนี่โอ้ น่าจะเอารถน้ำมาฉีดให้หน่อยเนาะ อ่ะถอดธงครับ อ้วนนั่นอะไรนั่น ท่อขาดบ่ <laughs> ควันออกล่างครับเนี่ย ท่อขาดว่างเนี่ย งานนี่นี่ มันกระจายครับ เพราะว่านี่รถดำนี่โอ้โหเยอะมากครับพี่น้อง ส่วนกันนี่ <laughs> นี่มา นู่นครับ อีกสองทีมสามทีมนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะที่เห็นรถดำน่ะนะ อีกสามทีมครับนั่นนะ เดี๋ยว โอ้เต็มกล่องเลยนี่ กี่ตักแล้วนี่ โอ้ จัดเต็มเลยอาจารย์ชู เอ้ย โอ้ ทำบาปโททุงแท้ สายควันครับนี่ <laughs> เหยียบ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  โอ้โอ้โอ้ เย้ <laughs> โอ้ มองไม่เห็นเลยครับ อู้ ฝุ่นตลบครับ <laughs> โอ้โอ้ เดี๋ยว โอ้ควันเยอะแต่แล้ว ควันนี่เยอะกว่าฝุ่นนี่ครับ <laughs> อ่ะมาดู อาจารย์ชูครับ อู้อาจารย์ชูนอกลอกนาได้สวยแท้ อู้เสมอลืมเลยครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่โอ้ แจ๋วเลยครับจานชู เราได้สวยครับ ฝีมือฝีมือครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะครับ จากเข้าแมคโครนี่ ไปนู่น ประมาณมอไซค์ครับนี่ ครับ ก็น่าจะ พรุ่งนี้แหละโอ้วันนี้น่าจะเสร็จอยู่มั้งวันนี้ ไม่แน่น่าจะวันนี้แหละเสร็จนี่แปลงนี่นะ เย้ <laughs> โอ้ อะไรอย่างจะนี่โต โอ้จานชูนี่ เอ๊ะ สงสัยไม่ได้เอาสายตรงมาฝากครับนี่ เดี๋ยวไปหาจานชูหน่อย สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้จะเสร็จแล้วบ่นี่
เสร็จแล้วนี่กดต่อตรงนี้แหละ
ตรงไหนอะเอาแปลงติดนี่นะ ยาสิบพยโอ้รถเยอะเนาะ
เยอะตรงนี้หนึ่งสองสาม
อ้าวคันสีส้มนี่ย้ายไปไหนที่
อยู่นี่แหละ
บอกอยู่แถวนี้บอก
เออแถวนี้
อ๋อ
อยู่ติดกันกับ ซันนี่อ่ะ
อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ทีม ทีมงานตัวหนึ่งก็ตัวนี้
อ๋อนี่ทีหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้สี่ห้าทีมนี่นี่ <laughs> นี่ครับอาจารย์ชู
ไปไหนไปเคยเสียงเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับเพิ่งเสร็จ ยังไม่ได้ยกลงจากรถเลยเนี่ย
โอ้
<laughs> อยู่บนรถนะเนี่ย เลยหาเวลามาถ่ายคลิปก่อน
ร้อน
<laughs> ร้อน
ร้อนมากเลยอ่ะ
ร้อนมากเลย อ่ะนี่ครับอาจารย์ชู ลูกอีสานเยอะแจ๋ว <laughs> อาจารย์ชูจะแกล้งผมเนี่ยนี่ นั่นครับ มาแล้ว เจ้ายักษ์ ที่หลบนี่แทบไม่มีครับพี่น้องโอ้ ดีนะอีกสองทีมนั่นไปอีกเส้นหนึ่งนะ ถ้าวิ่งเส้นด้วยกันทั้งหมดนี่ป้าด <laughs> โอ้ เจ้ายักษ์เจอร็อกกี้อินดี้จี้ตูดเลยครับนี่ <laughs> ยับเฮ้ยนอนนัดฮิบโร ร็อกกี้ใส่จวดครับจี้ตูดเจ้ายักษ์ไม่ห่างเลยครับนี่ สมบัติพ่อตาก็ อำลาโทหนึ่งนะครับไปอยู่ที่อะไรนะสกลนครบ่ เล็กสจวดก็ทำอะไรเนาะเล็กสจวดนี่นะ อ่ะมาดู เจ้ายักษ์เด้าดินทรายหน่อยนี่ โอ้เจ๋ว ยางใหญ่มันดีอย่างนี้ด้วยนี่เนาะ ดูไปเหมือนไม่ค่อยได้เด้าเท่ายางแปดเนาะ อ่ะเรากินดีครับ <laughs> มาเนี่ยต้องทักทายหน่อยครับ โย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  เดี๋ยวไปเสยเจ้า <laughs> เอาไปไหนนุ่น ทำอะไรเจ้ายักษ์ เอ้าจันชูเป็นไรจันชู โอ้ เจ้าผสมพงษ์มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย จานชูนี่หมุนรถเล่นเลยครับ เออ <laughs> โอ้ แสดงอย่างเจ๊ติ ฝุ่นกระจุยครับ รถไม่ได้เป็นไรหรอกจานชูนี่แกล้งผมนี่นะ อ๋อน้ำมันครับ เอาน้ำมันมาลง เอาอีกอันหนึ่ง สวัสดีครับพี่อ้ำ
ครับ